สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์คิโหรธรรม มารายงานตัวครับผม และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำเดือนเมษายน 2565 นะครับ ซึ่งในเดือนนี้ครับก็มีความโดดเด่นอยู่ที่เรื่องราวของการย้ายตัวของดาวพฤหัสนะครับ ในวันที่ 8 เมษายน 2565 เรามาดูมาเช็คกันนะครับว่าลัคนาราศีของท่านจะมีความเฮงมีความปัง หรือมีเรื่องอะไรที่ต้องคอยระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้วางแผนชีวิตให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง หากมุมไหนครับฟังแล้วรู้สึกชื่นใจเกิดผลดี ก็จงรีบลุยไปโกยทรัพย์ให้ได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่มุมไหนครับฟังแล้วไม่สบายใจเป็นเรื่องเสียหายหาย ก็ขอให้รับฟังกันแบบมีสตินำไปคิดพิจารณาให้ดีนะครับ และใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท เดินทางสายกลาง มีธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เพียงเท่านี้ครับ ชีวิตของท่านก็มีความเฮงมีความปัง มากกว่าที่จะให้โชคชะตามากำหนดชีวิตของท่านแล้วนะครับผม และคลิปนี้นะครับก็ถึงคิวการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีเมษประจำเดือนเมษายน 2565 นะครับ สำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับ ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์คิโหรธรรม ก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณผลลัพธ์ตามตัวอย่างนะครับ และค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เราไปเริ่มกันที่เรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ดาวเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะ หรือเป็นดาวเจ้าเรือนหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ก็สถิตอยู่ที่เดิมนั่นแหละนะ สถิตอยู่ที่ภพเรือนกัมมะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ในจุดนี้ก็จะทำให้เรื่องของหน้าที่การงานนะ มีความมั่นคง มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ต่อเนื่องจากเดือนมีนาคมนะครับก็จะมีดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวนะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะครับได้โคจรมาสถิตอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ที่เรือนกัมมะแห่งนี้นะและได้ตำแหน่งเป็นถึงอุดนะครับก็คือตำแหน่งแห่งความอุดมสมบูรณ์ความยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับและดาวอังคารเนี่ยก็อยู่ร่วมกับดาวเสาร์ไปถึงวันที่ 7 เมษายน 2565 นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยดาวอังคารและดาวเสาร์เป็นคู่ที่ไม่ถูกกันสักเท่าไหร่นะแต่ในกรณีเดือนเมษายน 2565 นี้นะครับดาวทั้งคู่เนี่ยก็มา โคจรพบกันที่เรือนราศีมังกรนะครับหรือเรือนหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีเมษก็จะได้ตำแหน่งเป็นคู่จัตุสไดนะซึ่งจะมีความหมายว่าเป็นการเพิ่มอัตราความหมายที่ดีนะครับไปในทางที่ดีนะ ทั้งดาวอังคารและดาวเสาร์ครับก็จะเพิ่มความหมายที่ดีเนี่ยสูงขึ้นเป็น2เท่า3เท่านั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าต่อเนื่องจากเดือนมีนาคมเข้าสู่ต้นเดือนเมษายนเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษครับจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะบางคนก็ได้รับตำแหน่งสูงๆบางคนก็ได้รับผลประโยชน์รับโบนัสก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับหรือจะเป็นโอกาสดีๆต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะ บ้างก็แบบเป็นลักษณะที่แบบผู้ใหญ่ลาออกนะหรือปลดเกษียณไปท่านก็ต้องไปแทนที่ตรงนั้นนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่คุ้มค่าเหนื่อยเป็นอย่างมากนะครับต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะกว่าที่จะได้ผลสำเร็จขนาดนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีเมษต้องฝ่าด่านอุปสรรคนานานับประการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานมาไม่ใช่น้อยเลยนะในจุดนี้ขอตบมือเป็นกำลังใจแสดงความยินดีให้กับชาวลัคนาราศีเมษด้วยนะครับ หลังวันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไปนะในเรื่องของหน้าที่การงานครับนะก็โคจรเป็นปกตินะเพราะว่าดาวเสาร์ก็ยังครองเรือนกัมมะกันแบบไปยาวๆนะครับก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย จะได้เขาเรียกว่าเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองกันแบบไปยาวๆตามสไตล์เกษตราธิบดีนั่นเองนะครับผม สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจของตนเองนะครับหรือผู้ที่ทำค้าขายนะดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะซึ่งในที่นี้ครับจะโฟกัสความหมายไปที่ลูกค้าคู่สัญญาและหุ้นส่วนนะครับหรือผู้ที่ทำการติดต่อสื่อสารทางด้านธุรกิจนะตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงวันที่ 7 เมษายน 2565 ครับดาวศุกร์ก็อยู่คู่กับดาวพฤหัสบดีนะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและดาวศุภะนะครับที่แล้วทั้งคู่ก็มาพบเจอกันที่เรือนลาภะนะเรือนลาภะก็คือโชคลาภและความสำเร็จนะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีเมษครับ ผู้ที่ทำธุรกิจการค้าก็จะต้องออกมาแก้ไขปัญหาด้านความเสียหายบางอย่างที่เกิดขึ้นในวงจรธุรกิจของท่านนะครับแต่ทุกอย่างก็มีแนวโน้มประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดีนะพอเมื่อดาวศุกร์ครับไปอยู่กับดาวพฤหัสเขาจะเป็นคู่สุภโชคมงคลนะครับก็จะส่งเสริมทำให้มีเมตตามหานิยมนะครับเป็นที่นิยมชมชอบแด่คนทั่วไปนะและทุกคนทุกระดับชั้นเนี่ยก็จะร่วมใจร่วมแรงสนับสนุนธุรกิจของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ หากคำว่าสุภะนะครับหมายถึงเรื่องของความสุขนั่นหมายความว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะนะการสร้างสีสันการสร้างความสุขความบันเทิงต่างๆก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างมากนะครับจะได้รับความชื่นชอบนะจากชนทุกระดับชั้นนะครับและทำธุรกิจของท่านเนี่ยมันก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับ หากคำว่าสุภะครับหมายถึงเรื่องของการเดินทางนะนั่นหมายความว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะการที่จะต้องติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติการขนส่งอะไรแบบนี้เนาะก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับเพราะเมตตามหานิยมแบบสุภโชคมงคลนี่แหละที่จะทำให้ท่านหยิบจับอะไรก็ล้วนแล้วแต่มีโอกาสประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับ ในฝั่งของเจ้าเรือนวินาศนะครับที่หมายถึงเรื่องของธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจแนวประเภท แนวกำจัดแนวทำลายนะธุรกิจทำความสะอาดต่างๆนะครับธุรกิจที่อยู่งานเบื้องหลังงานอีเวนต์งานวิ่งเต้นนะธุรกิจสีเทานะครับธุรกิจที่ต้องใช้แรงกายในจุดนี้ครับจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษเช่นกันนะครับหากสังเกตให้ดีแล้วเนี่ยบ้านเมืองเราเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างครับดังนั้นกลุ่มอาชีพดังกล่าวเนี่ยจึงมีความสำคัญนะที่จะต้องออกมาใช้แรงพัฒนาระบบเศรษฐกิจบ้านเราขับเคลื่อนบ้านเราเนี่ยให้ยกระดับ ขึ้นสูงขึ้นในระดับหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นกลุ่มอาชีพที่สามารถโกยทรัพย์ได้อย่างมหาศาลณเวลานี้นะครับผม หลังวันที่ 8 เมษายนนะครับดาวพฤหัสก็เคลื่อนตัวออกจากเรือนลาภะนะแต่ก็มีดาวอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวและเจ้าเรือนมรณะด้วยก็ได้โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตนินะครับซึ่งดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชและดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขด้วยนะครับคู่ดาวอังคารและดาวศุกร์ครับเวลาเขามาโคจรเจอกันเนี่ยเขาจะเป็นคู่มหาทรัพย์มหาเสน่ห์นะทำให้ธุรกิจของท่านครับมีเสน่ห์ที่ดึงดูดกับลูกค้าเนี่ยอย่างมากนะซึ่งเป็นไปได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยจะเปิดช่องนะการขายแบบมีออเดอร์ปริมาณมากๆนะครับหรือจะมีโปรเจกต์ในธุรกิจของท่านเข้ามาแบบขนาดใหญ่ มีลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงๆเนี่ยเข้ามาพิจารณาธุรกิจของท่านอยู่ก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นครับท่านควรใส่ใจในเรื่องของการสร้างเสน่ห์ให้กับตนเองนะ และในการสร้างเสน่ห์ให้กับธุรกิจของท่านด้วยนะครับ ให้ดูสวยงาม ให้ดูมีสีสัน ให้ดูมีเสน่ห์ เพื่อที่เราจะใช้เสน่ห์ตัวนี้นั่นแหละ เอาไปโกยทรัพย์เข้าสู่ธุรกิจของท่านได้อย่างมหาศาลในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองนะครับ สำหรับผู้ที่ว่างงานนะครับ หรือผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ๆนะ ดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับจะโฟกัสความหมายไปที่งานใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะ ซึ่งต่อเนื่องจากเดือนมีนาคมถึงวันที่ 13 เมษายน 2565 นะครับ ดาวอาทิตย์ก็สถิตอยู่ที่ภพเรือนวินาศและได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะครับ ซึ่งคำว่าอุจจาวิราชครับจะหมายถึงการเตรียมที่จะได้เป็นตำแหน่งอุดนะ ก็ซึ่งอุดเนี่ยเขาจะแปลว่าความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะ ก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยจะต้องเตรียมตัวที่ไปสมัครงานหรือไปสัมภาษณ์งาน และต้องเตรียมความพร้อมที่จะได้รับงานใหม่ๆ หลังวันที่ 14 เมษายน 2565 นั่นเองนะ อาจจะมีหยุดในช่วงของสงกรานต์เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งงานที่ท่านจะได้รับในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานที่มีความยิ่งใหญ่ มีความอุดมสมบูรณ์ และมีความเจริญรุ่งเรืองต่ออาชีพการงาน การดำรงชีวิตของท่านเป็นอย่างมากครับ ดังนั้นจงเตรียมตัวให้พร้อมให้ดีนะครับ สู้ๆ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ โอเคครับ และก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องของการเงินกันนะครับ อาจารย์คิโหรธรรมนะ อยากจะขอขอบพระคุณครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาคอยให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ และอยากจะขอกำลังใจนะ โดยการขอให้ทุกท่านครับ ช่วยกันกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ รวมไปถึงกดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่ง เพื่อให้ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของอาจารย์คิโหรธรรมนะครับส่วนผู้ใดครับกดให้เราแล้วก็ต้องกล่าวขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับกำลังใจที่ให้ซึ่งกันและกันนะครับ ขอให้ทุกท่านครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีความเจริญรุ่งเรือง มีโชคดีๆเข้ามาในชีวิตนานานับประการนะครับ สาธุครับผม ไปดูเรื่องของการเงินนะครับ เราย้อนไปดูเรื่องของดาวศุกร์กันสักนิดนึงนะ นอกจากดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีแล้วครับ ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษด้วยนะ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนะครับ ยาวไปถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 ดาวศุกร์ครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินได้อยู่บนภพเรือนราภะนะคำว่าราภะก็หมายถึงโชคลาภและความสำเร็จนะครับ และได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะ นั่นหมายความว่าเป็นช่วงเวลาแห่งบันไดก้าวแรกครับ ที่ท่านอาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนะครับ ที่มีความยิ่งใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมหาศาลนะ เอาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็เฮงก็ปังกันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 นะครับ ถึงวันที่ 7 เมษายน 2565 ดาวศุกร์ครับก็อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศและสุภะนะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ไปพบเจอกันอยู่บนเรือนโชคลาภและความสำเร็จแห่งนี้นะ ในจุดนี้ครับก็จะออกฤทธิ์ส่งผลทำให้ช่วงต้นเดือนนั้นครับในเรื่องของการเงินเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากบุคคลหลายๆฝ่าย บุคคลรอบด้านนะครับ ยิ่งผู้ใดประกอบธุรกิจนะทำการค้าก็จะมีการติดต่อประสานงานนะรับดีลงานกับลูกค้า รับออเดอร์ใหญ่ๆ เป็นที่มาของการเงินก้อนโตในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองนะครับ หลังวันที่ 8 เมษายนเป็นต้นไปครับ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัว และเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย ก็โคจรมาสถิตอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะครับ ซึ่งดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจาภิมุขนะ หมายถึงจะส่งเสริมทำให้มีเกียรติยศชื่อเสียง มีโภคทรัพย์นะครับ นี่โบราณท่านว่าไว้แบบนี้นะ และเมื่อคู่ของดาวอังคารและดาวศุกร์โคจรมาพบกันเนี่ย ก็จะเป็นคู่มหาทรัพย์มหาเสน่ห์ครับ นั่นหมายความว่าเสน่ห์เมตตามหานิยมที่มีอยู่ในตัวท่านเนี่ยจะเป็นที่มาของชื่อเสียงนะ และชื่อเสียงตัวนี้นั่นแหละก็จะเป็นที่มาของการเอาไปโกยทรัพย์ได้อย่างมหาศาลนะครับ ดังนั้นครับท่านควรให้ความสำคัญกับเสน่ห์ของท่านให้ดีนะ ยิ้มให้หวานพูดให้เพราะบริการให้เต็มที่วางตัวแบบจัดเต็มนะ เสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะต้องปังนะครับ มันจะเป็นที่มาของแหล่งรายได้ที่ทำให้ชุ่มฉ่ำหัวใจกันเลยทีเดียวนะครับ และผู้ใดครับที่ทำงานที่จะต้องอาศัยชื่อเสียงของตัวเองนะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งสวยๆงามๆงานแฟชั่นงานจิวเวลรี่อะไรพวกนี้เนาะงานอาชีพที่ต้องใช้เสน่ห์อาชีพที่และอาชีพที่ฝั่งวินาศนะฝั่งวินาศก็จะมีแนวอาชีพ การกำจัดการทำลายอย่างเช่นกำจัดสิวเสี้ยนรับทุบตึกนะทำความสะอาดพื้นที่ฆ่าเชื้อโรคในยุคโควิดนะและงานสีเทางานเบื้องหลังทุกประเภทครับและงานที่ต้องใช้ศิลปะนะในกลุ่มอาชีพเหล่านี้ครับก็คือบันไดก้าวแรกที่จะมีความเฮงความปังกับการเงินก้อนโตนะและแน่นอนครับเมื่อมีการย้ายดาวครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะการเงินมันก็จะต้องดีขึ้นมากกว่าเดิมนะถือว่าเป็นบันไดขั้นที่2ขั้นที่3ที่ทำให้ท่านได้โกยทรัพย์อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภนะครับผมที่ภพเรือนลาภะครับหรือภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จนะจากหัวข้อการเงินที่ผ่านมาครับเราก็พอรู้แล้วล่ะว่าเสน่ห์ของท่านนั่นแหละที่เป็นที่มาของโชคลาภที่จะทำให้เกิดมีทรัพย์สินมีรายรับอย่างมหาศาลนะครับย้ำอีกครั้งนะครับพยายามพัฒนาเสน่ห์ของท่านให้เต็มที่นะอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภครับเราจะไปดูกันที่ดาวพระราหูนะหลังวันที่ 30 มีนาคม 2565 ครับดาวราหูครับดาวเจ้าเรือนลาภะนะหรือเจ้าเรือนโชคลาภนะครับก็โคจรทับลัคนาของท่านนะมีโชคลาภมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ท่านก็ได้โชคลาภกันมาแบบเต็มๆเลยทีเดียวนะครับและดาวราหูครับก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคนะระดับโชคลาภนี้ครับมาแบบกลางๆไปถึงสูงนะซึ่งระดับโชคลาภนะครับก็จะเป็นน้องๆเป็นรองๆของราชาโชคนะครับที่เขาจัดให้เป็นโชคลาภอันดับหนึ่งนั่นเองนะ ในเรื่องของปรากฏการณ์ดาวราหูทรงยศนะครับจะทำให้ท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานบุญนะพิธีมงคลต่างๆและพิธีงานที่จะต้องมีพิธีกรรมทางศาสนานะครับไม่เว้นแม้กระทั่งงานศพนะและก็จะเป็นที่มาที่จะทำให้เกิดลางสังหรณ์ลักษณะพิเศษครับอาจจะมาในรูปแบบของความฝันนะทำให้ท่านได้มองเห็นตัวเลขเอาไปตีความเป็นเรื่องของโชคลาภเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างดีนั่นเองนะครับดังนั้นครับหากท่านมีการปฏิบัติธรรมนะทำบุญทำทานและหมั่นแผ่เมตตาให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะก็จะเป็นสิริมงคลครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยไปเจอลางสังหรณ์ลักษณะพิเศษที่มาของโชคลาภตัวนี้นี่เองนะครับ หลังวันที่ 14 เมษายนเป็นต้นไปดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะซึ่งคำว่าเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยยังแอบพูดถึงโชคลาภแบบฟลุกๆได้ด้วยนะครับก็จะทำให้ท่านเนี่ยได้เจอโชคลาภแบบฟลุกๆครับเข้ามาเสริมเข้ามาสมทบในจุดนี้นะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ท่านคาดหวังไว้เนี่ยมันอาจจะไม่สมปรารถนาแต่กลับไปได้โชคลาภการเงินแบบฟลุกๆนะจากเรื่องที่ท่านไม่คาดหวังไว้ก็เป็นได้นะครับ รวมถึงคำว่าปุตตะเนี่ยหมายถึงเรื่องของบุตรและบริวารนะก็เป็นไปได้ว่าบุตรหลานของท่านนั่นแหละที่เป็นที่มาของโชคลาภเข้าสู่ตัวท่านนะครับหากบุตรหลานของท่านครับได้ฝันหรือมองเห็นตัวเลขอะไรนะหรือมีลางสังหรณ์อะไรก็ตามเนี่ยก็ลองตามๆเขาดูบ้างนะ จะแบบประกอบกับที่ท่านทำบุญมาดีเนี่ยโชคลาภตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นโชคลาภแบบเล็กๆแน่นอนเป็นโชคลาภแบบปังๆใหญ่ๆเว่อร์ๆกันเลยทีเดียวนะครับ มาถึงเรื่องความรักนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับจะโฟกัสไปที่เรื่องของคู่รักคู่ครองนะ ในช่วงต้นเดือนถึงวันที่ 7 เมษายนครับ ก็จะไปจับคู่กับดาวพฤหัสนะทำให้เกิดมีสุภโชคมงคลครับ ก็จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคู่รักคู่ครองของท่านน่ะมีเสน่ห์ดึงดูดนะส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ มีความรักใคร่กลมเกลียวนะกันเป็นอย่างดีนะครับ หากตัวท่านมีปัญหาในเรื่องใดๆก็ตาม คู่รักคู่ครองของท่านเนี่ยก็จะออกมาช่วยเหลือสนับสนุนด้วยความรักด้วยความเมตตาที่มีให้ต่อกันนะครับ หลังวันที่ 8 เมษายนเป็นต้นไปครับ ดาวอังคารก็ไปอยู่คู่กับดาวศุกร์นะ ในจุดนี้อาจจะทำให้มีเรื่องของกำหนัดหรืออารมณ์ทางเพศนะครับ ที่มีต่อคู่รักคู่ครองเยอะมากเป็นพิเศษนะครับ จะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดซึ่งกันและกันนะ เป็นการสานความสัมพันธ์กันไปในทางที่ดีนะครับ และสามารถยกระดับมาตรฐานความรักให้สูงขึ้นได้ดีเลยทีเดียวนะ และก็หากท่านได้มีโอกาสทำธุรกิจทำการค้าทำกิจกรรมร่วมกับคู่รักคู่ครองครับ มันก็จะเป็นที่มาของทรัพย์สินนะ ที่เริ่มต้นทำก็จะมีแต่ความเฮงความปังเข้ามาแล้วนะครับ ยิ่งคราวหน้ามีเหตุการณ์ย้ายดาวนะ ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะ งานใดที่ท่านทำกับคู่รักคู่ครอง เงินมันก็จะเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างทวีคูณ เป็นขั้นบันไดขั้นที่2 ขั้นที่3 นั่นเองนะครับ สำหรับคนโสดครับ หลังวันที่ 14 เมษายนเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะ ซึ่งปุตตะในหัวข้อนี้ครับ เราจะโฟกัสหมายถึงคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะครับ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายตัวเข้าสู่การทับลัคนาของตนนะ และไปอยู่ร่วมกับปรากฏการณ์ราหูทรงยศนะ ก็เป็นไปได้ว่าจะมีโอกาสได้พบเจอกับแฟนเก่า คนรักเก่านะครับ หรือคนที่ท่านเคยแอบรักแอบชอบในอดีตเนี่ย ได้หวนกลับมาแสดงตัวมาสร้างความสัมพันธ์กับความรักครั้งนี้เป็นครั้งใหม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็เป็นไปได้ว่าท่านก็จะมีโอกาสได้พบกับใครสักคนนะ แต่เป็นแนวของดาวราหูนิดนึงนะ จะเป็นแนวพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับ เป็นผู้ที่ผ่านชีวิตสมรสมาแล้วนะ และดาวพระราหูเองเนี่ยก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคครับ หากท่านพึงพอใจและสละโสดกับบุคคลท่านนี้นะ กลายเป็นว่าก็จะสามารถอยู่กินกันและพากันไปร่ำรวย มีความเจริญรุ่งเรืองในครอบครัวของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ในจุดนี้ครับต้องพิจารณาให้ดีนะ หากคนที่ท่านคบหาอยู่ด้วยเนี่ยเขาเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดนะ หากเขาเคลียร์กับครอบครัวเก่าได้ทั้งหมด นั่นหมายความว่าท่านสามารถสละโสดใช้ชีวิตคู่กับเขาได้อย่างดีไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งมันก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะ แต่หากบางคนที่เข้ามาในชีวิตนะช่วงนี้นะเขาไม่เปิดเผยข้อมูลว่าฉันมีคู่อยู่แล้วนะ ทำให้ท่านต้องมารู้ตัวทีหลังว่าท่านได้กลายเป็นมือที่3ของชีวิตครอบครัวคนอื่นอันนี้ต้องเรียกว่าจุดตกต่ำที่สุดได้เลยล่ะนะมันเป็นเรื่องของการผิดศีลข้อ3ครับโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะ แทนที่ว่าจะมีความสุขกับชีวิตคู่กลายเป็นว่าท่านจะต้องทนทุกข์ระทมกับชีวิตรักไปตลอด18เดือนนะที่มีแต่เรื่องเสียหายก็เป็นได้นะครับดังนั้นครับช่วงเวลาดังกล่าวนะหากท่านปล่อยใจให้ใครจะต้องศึกษาให้ดีนะดูให้ดีว่าเขามีคู่หรือยังนะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองนะต้องกลายเป็นมือที่3ของชีวิตคนอื่นนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับการทำนายทายทักเจาะลึกชะตาลัคนาราศีของท่านนะก็ขอให้รับชมรับฟังกันอย่างมีสตินะครับใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทมีธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจแค่นี้ก็มีความเฮงมีความปังมากกว่าที่จะต้องให้ดวงชะตามากำหนดชีวิตท่านแล้วนะครับผม และก่อนจากกันไปครับนะอาจารย์คิโหรธรรมเนี่ยก็เกิดมามีดวงเป็นจัตุสไดก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์นะครับก็ขออวยพรนะครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฤทธิ์ด้วยกุศลที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้สะสมมาจงดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมครับเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีโภคทรัพย์จากอริยทรัพย์ที่ท่านผู้ชมได้สะสมมาให้ทรัพย์สินเหล่านี้ครับทวีมูลค่ายิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ